สวัสดีครับ ผมเด็กชายกทัศน์จันทรมาศเลขที่ สามสิบห้าม หกทับสาม ครับ วันนี้จะมาเสนอเรื่อง อักษรไตรยางค์เป็นยังไง ไปดู อักษรกลางนั้นมีวิธีการจำคือ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง
<laughs> สำหรับอักษรสูงนั้นมีหลักการจำที่ว่าผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันไง
อักษรนำต่ำเดี่ยวมีวิธีการจำคือ งูใหญ่ นอนอยู่ริมวัดโมลีโลก อักษรต่ำคู่มีวิธีการจำคือพ่อค้าฟันทองถือช้างห่อ กี่บาทแล้วเนี่ย
ข้าวแสนดี ดีดีดี หุงง่ายๆ ใส่น้ำคงที่ นุ่มกำลังดี ดีดีดี หุงง่ายๆ ใส่น้ำคงที่